กับช่องของเรานะคะ ก็พาเดินตลาดเมืองสุรินทร์ทุกเช้าก็ไม่เบื่อนะคะเมืองสุรินทร์ของเรา ก็เมืองสุรินทร์ของเราน่าอยู่ <laughs> นะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นกุ้งสดๆวันนี้มามีกุ้งเต้นมาด้วย มีผักด้วยนะ เนี่ยผักป่า ผักป่าราคาถูก มีกุ้งนะ กุ้งเต้นนะทุกคน เขาขายกองละ20 3 กอง50 บาท ขายเอาขายเอานะทุกคน นี่เรา เห็นอย่างหนึ่งที่ขายดีที่สุดก็คือกุ้งเต้นกับเห็ดนะ เขาก็จะซื้อเป็นกอง ยุ้ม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 ใส่ถุงเลย50 บาทนะ โอ้ยน่ากินนะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ไป เนี่ยบรรยากาศตลาดสุรินทร์เริ่มเก็บกันแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเทศบาล จัดตลาดนะเดี๋ยวจัดตลาดอีกรอบนะทุกคนเนาะ
ตรงนี้ด้วยมาเช็ดตรงนี้ด้วย
จัดตลาด โอ้ action
ไอ้ชาน
อันนี้ก็ขนมคุณแม่นะขนมคุณแม่มาวางขายทุกวันนะ ทำอะไรได้มาแต่เช้าเทเหรอ
ก็มาขายอย่างนี้แหละ
ขายทุกวัน
แต่เราซีมึงน้ำเนื้อหวานหวานบอมันจัง
โอ้ยยังไม่ยัง
โอ้ยอยากได้อยากกิน
ไหน ปลาหมอ ปลาหมอเหรอคะอ๋อ
ไข่ปลาหมอเมืองสุรินทร์อร่อยอร่อยแบบนี้
ปลาหมอนะคะทุกคน
เอาถ่ายไปก่อน
โอ้โหไป <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าเกะกะเขาน่ะปลาหมอ โอ้ปลาเข็งเพิ่นก็ว่าปลาหมอเด้อล่ะ
10 บาท แล้วปลาคางดำนะเป็นยังมันยังคางดำ
บ่ฮู้จัก
มัน
เป็นหยังคือเอิ้นปลาหมอล่ะแม่
เออ
ฮะทำไมถึงเรียกปลาหมอล่ะ
มันปลานิลน่ะไอ้บ้านี่
ไม่ที่เขียนไปเมื่อกี้ทำไมเรียกปลาหมอ
อันนี้ในปลาหมอจริงๆในปลาหมอ
ไม่หนูถามทำไมถึงเรียกปลาหมอ
นั่นแหละคนแก่พาเรียกนะเนาะ
แต่ก็แก่พาเรียก
มันลงมา10 บาทเองอร่อยชิมได้อร่อยได้ลูก
ไหนค่ะทุกคน ชื่อให้มันเพราะใช่ไหม
เออ
อ๋อนะฮะเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องไปค้นละทำไมถึงเรียกปลาหมอเขาวะ
เนาะ มันขนมไข่เหี้ยแล้วมันมีตำนานนะ
อะไร
ก็บอกว่ายายก็บอกว่าทำไมถึงไข่เหี้ยว่าตากับยายแหละตามัวแต่กินเหล้าแล้วยายทำขนมเสร็จบอกว่าให้ยกตาเอ้ยมายกขนมไปหน้าบ้านไปขายหน่อย ตาไม่ยอมลุกแล้วทีนี้ตาอยู่มาสักพักหนึ่งตาก็ตะโกนว่าเอ้ยยายจะให้กูทำอะไร มายกไข่เหี้ย นี่ตำนานของพันเย็น
เออมีตำนานอ่ะ
และไข่เหี้ยมาตลอด
อืม <laughs> เอ้ยเนาะ ไข่ดีไม่มีเหรอ
เอาไข่เหี้ยมา
มีตำนานนะ ตามัวแต่กินแต่เหล้าไม่สนใจ
ยกไปเห็นไข่แล้วเลยไข่เหี้ยออกมา
ตาก็ถามว่าเฮ้ยมึงจะให้กูทำอะไรยาย มายกไข่เหี้ยไปขายที่หน้าบ้าน
<laughs> อ่ะโอเคเขาบอกมีตำนานทุกอย่าง
เสียดายบอก
นะคะทุกคนโอเค
แม่เขาตั้งชื่อพ่อแล้วไข่
ใครไม่มาป้าไม่มาบอกแม่เพิ่นโทษนะจ้ะคุณแม่
ไปเลยค่ะคุณแม่ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินก่อนนะคะตี เดี๋ยวเราเดินก่อนนี่คือบรรยากาศในตลาดไปแล้วแม่ บรรยากาศในตลาดสุรินทร์นะคะก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมนะคะสามเลิฟในวันนี้ด้วยนะคะ ข้าวโพด โอ้ ไป เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กัน เราไปได้ของราคาถูกกันนะคะ ค่ะ FC โอเค บรรยากาศตลาดนะคะในรอบเช้านะคะ กุ้งจ่อมปลาที่พรส
เจ้าเดิมนะคะ
เจ้าเดิมนะคะ
เจ้าเดิมหน้าลง
ยังกินไม่หมดยังกินไม่หมด กินบะเมิดย่ายยังอยู่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นขนมน้ำพริกนะคะทุกคนเนาะ อ่ะ เนี่ย ถ้าฝั่งนี้ก็จะเกิดชุลมุนกันหน่อยนะคะทุกคนนะในตลาดเมืองสุรินทร์ก็จะประมาณนี้แหละก็จะเป็นจุดของจอดรถสองแถว ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินก่อนนะทุกคนเนาะ ไปแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศเมืองสุรินทร์นะคะ เมืองสุรินทร์นะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวนี้เก็บไฮไลท์ก่อนนะทุกคนเนาะ